มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พลอยกับแนทได้ขนมจีนแกงไตปลาแน่นๆเลยจ้าพี่น้องค่ะ
โอ้โห
เครื่องแน่นๆมาเลยจ้า โรยลงไปจ้าพี่น้อง
อืม
หืม เผ็ดแซ่บเสดิร์ดจ้ะแล้วก็มาโรยสตอลงไปจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ กินกับพลอยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พลอยกับแนทสิพามากินขนมจีนแกงไตปลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ
เครื่องแน่นมากเลยจ้าวันนี้มาแซ่บๆกันเนาะค่ะพี่น้อง
มาครับผม
เมนูนี้เป็นเมนูภาคใต้บ่ค่ะพี่น้อง แม่นบ่
แมน
ต้องเผ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
แมน
อืม
สิ่งอย่างก็เง่าหนุ่มนะ
เส้นเหนียวนุ่มหนึบหนับเอา น้องค่ะเส้นแบบยาวมาก อืม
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 หอมเครื่องแกง
เครื่องแกงแน่นๆ สดกันนะ มะเขือ อืม
กินกับสตอโคตรเข้า ชิมชิม
อืม
ข่อยเฮ็ดบ่ขมในสตอ
อืม ไม่ค่อยกินสตอผมมากเลยหรอก
เต้
อืม เมนูเส้นเนี่ยมักคักละจ้าพี่น้อง อืม อืม แซ่บ
กับข้าวไตเนี่ยมักเด้ข่อย อืม
รสชาติรสชาติมันถึงป่ะ
มันก็อีสานก็ถึง
อืม
แต่มันถึงคนละแบบ
อืม พอกินเสร็จนี่กินเบิร์ดไว้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ
จะว่ายำเส้นไม่เหมือนเลย
อืม <laughs> หยำอยู่ ลูกโดดจ้ะ มาเป็นหน่วยได้ป่ะ
แม่น
อืม
อืมอืม
ว่าถ้าเป็นขนมจีนนี่มักโลดจ้าพี่น้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ขนมจีนกะทิ ขนมจีนลาว ขนมจีนแกงใต้นะคะ แซ่บ
เผ็ดเด้พี่น้องกับข้าวไต
เผ็ดสู้อยู่แล้วมันปะ
อืมเผ็ดลึก
หยาดเส้นแนดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
ๆอืม
อู้เกือบ
อืม
เกือบมันดีใส่ตา ใส่ขนมจีนอีกจักหยุมเด้อค่ะพี่น้อง
บ่อิ่มอ่ะ
บ่อิ่ม
โอ้
ขนมจีนสามโลก็บ่อิ่ม <laughs> หืม คนไหนคอยทำไม
ทำไมเอาเลย
เมนูเส้นป๊าดเส้นเพิ่นแหมพี่น้องค่ะ เข้าพริกถึงพริกถึงขิง ยาวแห้ง เอา ขนมจีน ติ้วหนึ่งมาหั่นดูดสองเที่ยเบิดเลย หืม แซ่บ แซ่บนัว สตอ อืม
อืมเส้นชีฮอ
อืม สายเส้น กินแซ่บๆ อืมทั้งแซ่บทั้งหวานทั้งเผ็ดแบบนี้พี่น้องค่ะ หน่อไม้
อืม
เกือบ
ดีเลย โทษหลายๆครับผม
บัวฉันนี่แหละเหอะ
เอาเลย มาครับ อืมขนมจีนเนาะ
อืมเอาไปทำอ่ะ
มันจะว่าอิ่มเนาะ
อืม อืม ปลาจับ เนี่ยแต่ค่ะพี่น้องค่ะ อืม เหมือนจะขวดไหมอย่าง อืม ลืมผักด้วยค่ะพี่น้อง ลืมผักเลยจ้ะ อืม อืม ผักนะ
ไหม
อืมผักมาหอนห่างมันเด้อค่ะพี่น้อง อืม เห็นผักอันนี้เหรอคิดพอซอยจูเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อืม กินอันนึงอยู่คิดพออันนึง อืม
ครับ
จะต้องค่ะไม่ใช่
เคยตุ่มน้ำได้นี่สตอ
เดี๋ยว
ขมแห้ง
แม่นแต่
อืม
อืม เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้กะอิ่มแล้วนะจ๊ะถ้ากินหมูม่ามกินหมูสุภาพให้กำแหน่งขอถูกขออภัยด้วยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ